สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ชะตาขาดแน่ สมชัย อดีตกกต.ชี้ ข่าวนายพลไร้สังกัด โทไล่ ร้อยเอกพ้นพรรค ถ้าจริง มีหลักฐาน จบชีวิตทางการเมืองแน่ โดยเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อความ เรื่อง นายพลตื้นเขินร้อยเอกล้ำลึก ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยได้ระบุว่า หากข่าวที่รายงานว่านายพลนอกราชการคนหนึ่งที่ไม่มีสถานะ เป็นสมาชิกพรรคโทรหาร้อยเอกนอกราชการคนหนึ่ง เพื่อบอกเหตุผลว่าทำไม ร้อยเอกคนดังกล่าวไม่ควรอยู่บริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเป็นเรื่องจริง ต้องบอกว่านายพลคนนั้นช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ากฎหมายพรรคการเมืองมีโทษแรงมากสำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิก แล้วไปยุ่งวุ่นวายกับพรรคคนอื่น โทษถึงจำคุก 5-10 ปี ปรับ 100,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต หลักฐานที่ร้อยเอกคนนั้นสามารถเอามายืนยันได้คือ บันทึกเสียงในการโทรถ้ามี หรือบันทึกเวลาสนทนาในโทรศัพท์มีแน่ๆ หรือพยานบุคคลในขณะรับโทรศัพท์ ขึ้นอยู่กับว่าร้อยเอกคนนั้นจะปราณีนายพลเพียงไรแล้ว หวังว่าข่าวที่รายงานโดยสำนักข่าวหนึ่งจะไม่เป็นจริง สมอง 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 ซึ่งในความร้อนรนของพลเอกประยุทธ์ ในความเก็บอาการไม่อยู่ อันปรากฏผ่านนายสุชาติชมกลิ่นนั้น โปรดจับความนิ่งของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า มีความจำเป็นต้องเปรียบเทียบกับท่วงท่าและอาการของร้อยเอกธรรมนัสที่ปรากฏเมื่อวันที่ 8 กันยายน กับที่เห็นในวันที่ 25 ตุลาคม โดยเมื่อวันที่ 8 กันยายนลุกลี้ลุกลน จดหมายลาออกที่เร่งเขียนซึ่งนำมาเปิดเผยในวันที่ 9 กันยายน จึงมากด้วยช่องว่างและรูโหว่ในการจัดการ พลันที่ประสบเข้ากับราชกิจจานุเบกษาถึงกับต้องเป๋แต่กับสถานการณ์อันเกิดขึ้นในห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์หลังการประชุมครม.ในวันที่ 25 ตุลาคม ณ ทำเนียบรัฐบาล ผู้กองเผชิญประสบอย่างสุขุมและเยือกเย็น การเคลื่อนไหวอันเป็นปรากฏการณ์ซึ่งมีผลประกาศในวันที่ 8 กันยายน อาจเป็นความยิ่งยวดบนฐานแห่งมาตรา 171 แต่ข่าวก็ไหลถึงหูจนได้ ไม่ว่าจะมาจากภายในทำเนียบรัฐบาล ไม่ว่าจะมาจากบ้านป่ารอยต่อ แต่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอยู่ในสภาพจวนตัว ถูกรุกจนตกอยู่ในอาการหลังติดฝา แต่กับสถานการณ์ในวันที่ 25 ตุลาคม เป็นไปได้ว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารับรู้ทุกก้าวย่างของการเคลื่อนไหวในห้องพลเอกประยุทธ์ รู้ด้วยว่าใครพูดอย่างไร ท่วงท่าอาการของพลเอกประวิตรอาจจะเคยชินกับคำตอบที่ว่าไม่รู้ไม่รู้แต่กล่าวสำหรับร้อยเอกธรรมนัสยกระดับไปอีกก้าวใหญ่ เป็นก้าวแห่งการเตรียมพร้อมอย่างเต็มเปี่ยม ความนิ่งของร้อยเอกธรรมนัสเมื่อประสานเข้ากับความนิ่งของนฤมลจึงดำเนินไปในกระบวนการท่าอกรรมมิได้เป็นอกรรมอันว่างเปล่า ตรงกันข้ามเป็นอกรรมอันสะสมประสบการณ์และการเคลื่อนไหวในห้วง จากกรณีวันที่ 8 กันยายนจนถึงวันที่ 25 ตุลาคม รู้ว่าเขาเป็นอย่างไร ตระหนักในพลังของเรา ปัจจัยอันแหลมคมอย่างยิ่งก็คือ การตัดสินของพลเอกประวิตรในทางการเมืองว่าจะดำเนินไปอย่างไร จำเป็นแล้วที่จะต้องเลือก คำถามก็คือจะเลือกอย่างไร จึงจะอวยประโยชน์ทางการเมืองในระยะยาวได้หนักแน่น และมั่นคงที่สุด คำตอบพื้นฐานจะเห็นได้ในวันที่ 28 ตุลาคม ปมเงื่อนอันแหลมคมยิ่งที่ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์ ไม่ว่าพลเอกประวิตรจะต้องขบคิดอย่างรอบคอบรัดกุม นั่นก็คือมรสุมโลหิตได้เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นตั้งแต่สถานการณ์และการตัดสินใจใช้มาตรา 171 ของรัฐธรรมนูญเพียงแต่การเดินหมากที่ผิดพลาดเช่นนี้จะเยียวยาอย่างไร หรือปล่อยให้เดินผิดตาเดียว และพังทั้งกระดาน แผนยึดพลังประชารัฐพังไม่เป็นท่า ประยุทธ์หัวเน่า ประวิตรหนุนธรรมนัสมากกว่าน้อง ประยุทธ์ยังฝันค้าง เกมลางไพ่ไล่ธรรมนัสไม่ไป 1 พฤศจิกายนนี้รัฐสภาจะเปิดสมัยสามัญนิติบัญญัติรอบใหม่ยาว 4 เดือน การกลับมาประชุมหลังพักไป 1 เดือนรอบนี้ถือว่าต้องจับตา แม้ว่า 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมา สภาชุดนี้ภายใต้รัฐธรรมนูญ 2560 โดยเฉพาะซีกรัฐบาลที่มีส่วนผสมเป็น 10 พรรคการเมือง จะผ่านบททดสอบมามาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเสียงปริ่มน้ำ เสียงแปรพัก หรือแม้แต่เสียงหาย เสียงแหบแห้ง ทำองค์ล่ม ระหว่างการประชุมบ้าง แต่ก็ยังผ่านนัดสำคัญสำคัญมาได้ แต่ต่อจากนี้ไปจะผ่านได้ตลอดอย่างที่ผ่านมาหรือไม่คงต้องรอดูกัน เพราะเหตุจากศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบล่าสุดของฝ่ายค้านแม้จะล้มรัฐบาลไม่ได้แต่ก็ถือว่าชิงเขย่าเร่งจังหวะให้เกิดรอยร้าวภายในขั้วอำนาจของพรรคพลังประชารัฐพรรคหลักแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ถูกช่วงเวลา แม้เวลาจะผ่าน2 เดือนแล้วปัญหานี้ก็ยังเขย่าขั้วอำนาจอย่างไม่รู้จบเพราะนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจัดการคนที่พลเอกประยุทธ์มั่นใจ ว่าไม่ภักดี ด้วยการปลดสองชร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ากับอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นครม.แบบฟ้าผ่าแล้วสังคมก็ได้เห็นภาพความไม่ค่อยจะสามัคคีกันระหว่าง3 ป.ขั้วอำนาจอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาพอันเป็นระยะระหว่างรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกกับพรรคพลังประชารัฐพรรคแกนนำรัฐบาลที่มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าที่นับวันยิ่งห่างขึ้นห่างขึ้น อย่างที่ได้เห็นกันแล้วในศึกประลองเชิงวัดพลังในระหว่างตรวจราชการน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมา ที่ก๊กไหนสสคนใดในพลังประชารัฐยืนข้างปออะไร คงพอเห็นเขาลางกันมาบ้าง มีศึกตีเมืองขึ้นผ่านผลโพลวัดคะแนนนิยมในการส่งลงสมัครเลือกตั้งครั้งต่อไปพร้อมๆกับปรากฏภาพความพยายาม ในการประนีประนอมจัดการปัญหานี้ในพลังประชารัฐ ไหนจะมีการโยนข่าวตั้งพรรคปลัดชิงมาขี่ๆกันไว้ทำทีพร้อมแยกเดินในระหว่างปรับความเข้าใจกันอีกแต่ทว่าความไม่แน่นอนจากความไม่ไว้ใจในตัวคนคุมเสียงโหวตต่อการเปิดประชุมรัฐสภาในวันที่ 1 พฤศจิกายน อย่างที่ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์หนึ่งในรัฐมนตรีว่าการรับภายหลังพลเอกประยุทธ์เรียก7รัฐมนตรีที่มีภาพตรงข้ามร้อยเอกธรรมนัสคนที่พลเอกประยุทธ์มองว่าไม่ภักดีเข้าร่วมหารือจึงทำให้ยกที่2เกิดขึ้น เป็นการหารือเรื่องงานสภาว่าจะทำอย่างไรให้ทำงานกันได้ราบรื่นให้สสโหวตลงมติให้ดีเพราะเปิดสภารอบนี้มีการพิจารณาต่างๆที่มีความจำเป็นเช่นพรก.โรคติดต่อพรก.เงินกู้ที่มีความจำเป็นแต่เหตุการณ์ก็ไม่แน่ไม่นอนจึงต้องคุยให้ดีนายชัยวุฒิระบุเพราะต้องไม่ลืมเหตุการณ์ภายหลังมีการปลดสองชพ้นครม.ที่มีข้อหาว่ามีความตั้งใจ ที่มีการทำให้การประชุมสภาล่มถึง2ครั้งติดๆกันจากฝ่ายคุมเสียง ทั้งยังเป็นการทำรัฐสภาล่มในวันสุดท้ายของการปิดสมัยประชุมด้วย นี่จึงทำให้ในยกที่2พลเอกประยุทธ์เปิดฉากส่ง7รัฐมนตรีบวก1สสในกวนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคไข่ก๊อกลาออกยึดโมเดลแบบเขี่ยสี่กุมารพ้นพรรคโละแผงอำนาจหลักในการคุมพรรค ก่อนการประชุมสภาจะเริ่มต้นขึ้นข่าวแรกเหมือนจะหักดิบ3ปอไฟเขียวแต่ไปไปมามา พลเอกประวิตรพี่ใหญ่ไม่เอาด้วยเดินหน้าเคลียร์เดือดที่สุดธรรมนัสยังเหนียวแน่นยก2ของพลเอกประยุทธ์ยังน็อกไม่ได้เหมือนตอนไล่พ้นครม.แต่ในสภาพที่ตัวละครในศึกนี้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่องที่รับปากว่าจบ กลับจบไม่จริงจึงทำรอยร้าวของ3ปอที่ร้าวอยู่แล้วต้องบาดลึกลงไปอีก สัญญาณที่ปรับไม่ได้จูนกันไม่ลงแบบนี้สุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านชี้ทันทีเปิดสมัยประชุมรอบนี้ถือว่าบอบบางมากไหนจะคิวร้อนตามที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องให้ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายทั่วไปตามมาตราแบบไม่ลงมติอีกถ้ายก3เกิดขึ้นในสภาถ้าถึงคิวพรก.ที่จ่อคิวเสนอไม่ผ่านรัฐบาลก็ล้มลงทันที ถือว่าน่าห่วงจัดให้อยู่ในช่วงเตือนภัยขั้นสูงมีความเป็นไปได้สูงที่องค์ประชุมจะมีปัญหาเชื่อว่าจะล่มง่ายมากถ้าล่มติดต่อกัน 3-4 ครั้งก็อยู่ที่ท่านนายกว่าจะเอายังไงโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ดาบสุดท้ายที่จะฟันใส่ธรรมนัสยังอยู่ที่พลเอกประวิตรพี่ใหญ่อยู่ แม้เบื้องต้นจะเตรียมเปิดตึกไทยคู่ฟ้าแก้เกมยก3ไว้ล่วงหน้าสั่งวิปรัฐบาลทีมคุมเสียงโหวตย้ายมาใกล้หูใกล้ตาประชุมกันที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ตามขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม.